Generator เครื่องกำเนิดพลังงานในวงเล็บน้ำซึ่งในเกมนี้การที่น้ำพุ่งเนี่ยจะทำให้ทีมผมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะ Support Item สามารถวางบน Battlefield ตรงไหนก็ได้ซึ่งเครื่องนี้นั้นมันจะต้านไฟเลือด 1,700 จะวางน้ำทุก 15 วิอยู่ได้ 397 วิเวลา cooldown 1 นาที นานมากไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าสำหรับตอนนี้จะเหลือแต่ด่านยากๆและด่าน hard 10 ด่านง่ายๆเนี่ยผมเคลียร์ไปหมดแล้วโอเคเลดแน็กไปก่อนเลยซึ่งจังหวะนี้บอกเลยลาก่อนนะเลดแน็กแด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 โตม โดนระเบิดไปเห็นแววแล้วคือเมื่อกี้มันแบบเป็นซอมบี้ระเบิดโอ้โหแล้วซอมบี้ระเบิดมาเพิ่มอีกแล้วแล้วไม่ได้เอาไฟมาเผา งานงอกของแท้ด่าน hard นี่มัน hard จริงๆมันจะมีซอมบี้ที่แบบคืนชีพตลอดเวลาไอเราแม่งก็ใส่ generator มากะว่าจะมารีวิว item ใหม่ซะหน่อยโถเอ้ยงานงอกแล้วละน้ำไม่พุ่งเลยให้มันได้อย่างนี้สิทุบไปสวยเอา โอเคไม่ไหวอะแพ้ละอุ้ยน้ำมาเฮ้ยนี่ไงมาแล้วปล่อยมาโอเคเครื่องกำเนิดพลังงานน้ำรอไปอีก15 วิ cooldown ว่านานแล้วรอกว่ามันจะ drop น้ำแม่งใจจะขาด น้ำก็ยังไม่ drop โอ้ยเอ้า แล้วลืมเปลี่ยนทีมให้มันได้อย่างนี้สิสมองฉันเฮ้ยนี่ไงนี่ไงจังหวะนี้แหละจังหวะที่ซอมบี้เซตด้านหลังกำลังจะมาแล้วก็ทุบไปตูม โอ้โหจังหวะไม่เป๊ะถ้าจังหวะเป๊ะนะเก็บทั้งฝูงไปเลยระเบิดของฉันตูมเก็บไปหนึ่งตัวแล้วเลดแนกก็ไปตบตัวด้านบนบอกเลยโคตรสวยนะด่านนี้จะต้องแบบอาศัยแผนการนิดนึงใช้สมองอันสุดชาญฉลาดโนเบลสาขามโนศาสตร์ต้องใช้แบบซอมบี้อ้วนตูตาเนี่ยให้เป็นประโยชน์เว้ยถ้าเอาถังไฟมาเนี่ยจะง่ายกว่านี้เลดแนกไปเพิ่มแล้วเรียบร้อยครับผมมาแล้ว generator โอเค15 วินับไป15 วิทำไมมันนานอย่างนี้นานเกิน มาแล้วโอเคคาร์ลอสมาสวยมากสวยมากรอไปอีก15 วิ15 วิเร็วเร็ว เร็วทำไม15 วิมานานขนาดนี้ไม่นะ ไม่15 วิมาเกเดเดียไปเอาระเบิดไปเกลเอากดระเบิดไปเร็วโอ้ยเกือบแตกโอ้ยปืนกลของฉันแล้วก็ชื่ออะไรวะตัวนี้โพมีแม่มามาโมมาอะไรไม่รู้ sniper จำชื่อไม่ได้แล้วโอ้โหถ้าไม่มี generator นะบอกเลยไม่ชนะหรอกไม่สิอาจจะชนะถ้าเอาถังไฟมาถังไฟจะอยู่เหรอคือด่านนี้มันมีซอมบี้แบบเกาะหนาโอ้โห 2% Mission 20 easy ทำไมด่านนี้มันหลุดจากสายตาผมไปได้วะผมว่าผมเคลียร์ด่านง่ายไปหมดแล้วนะ Grenadier มาเลยแล้วก็ระยะประมาณนี้ตูมระเบิดมาระเบิดกลับไม่โกงครับผมโอเคสวยถังไฟ ทำอะไรดี ยังไม่ปล่อยถังไฟ เลดแน็กไป เลดแน็กเซตชายขายน้ำมาสิมาตูมแล้วก็ระเบิดตูมไปฮัลโหลไอตัวเมื่อกี้มันไม่ตายอ่ะมันสามารถทนกับถังไฟได้ระดับหนึ่งซึ่งจังหวะนี้นั้นจะต้องรีบตีจบบ้านแล้วก็ถังไฟมาตูมไปโอเคมาแล้ว generator ไม่มันจะตีเครื่องอะไรเอ้าเรียบร้อยโอเคสวยแล้วก็ถังไฟระเบิดตูมโอเคซอมบี้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วซอมบี้ก็กำลังไปตีผมแล้วมาแล้วนะมา Grenadier มาเลยแล้วก็ปล่อยถังไฟลงมาระเบิดตูมไปไม่มีใครตายใจเย็นๆแล้วก็จังหวะประมาณนี้ระเบิดไปถึงเบ้าเลยเอาโดนอยู่ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณโอ้โห generator มันแบบเป็น item late game อะนานกว่าจะให้ผลตอบแทน map เปิดใหม่ mission 21 normal ที่ mission นี้นั้นเจอเข้ากับซอมบี้ตำรวจเดี๋ยวนะประมาณนี้แล้วปาระเบิดไปทั้งฝูง <laughs> ฮาคิสังเกตเรานี่มันช่างแม่นยำเหลือเกินทุกอย่างอยู่ในการคำนวณปาระเบิดไปตอนนี้ก็ไม่โดนใครอยู่แล้วอาใจเย็นๆเลดแน็กไปหาน้ำเอ้ยนี่ไงปาระเบิดไปตูมโดนตัวด้านหลังเว้ยทุกอย่างอยู่ในการคำนวณแล้วเมื่อไหร่ generator จะ cooldown เสร็จฮัลโหลคาร์ลอสมาคือด่านหลังๆยังไงมันก็แบบจบเกมไม่เร็วอยู่แล้วอะ generator ก็แบบอาจจะมีประโยชน์ปล่อยถังไฟมาแล้วก็ปาระเบิดไปเลย ตูมตายหมดไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หรือข้างเดียวกันทุกอย่างอยู่ในการคำนวณแล้วก็ปืนกลมาเลยโอเค Farmer ไปเอาจริงๆอยากจะหาตัวอื่นมาแทน Farmer ผมไม่ค่อยใช้ Farmer เท่าไหร่อ่ะใส่มาเพราะว่าแบบเอา combo น้ำพุ่งเฉยๆ 100% mission 19ที่ด่านนี้เจอเข้ากับ Necromancer ซึ่งมันจะอัญเชิญซอมบี้ขึ้นมาน้ำพุ่งมาดิน้ำพุ่งอีกรอบหนึ่งบ้านะรอบนี้แม่งดวงดีเหลือเกินชายที่มีอัตราการน้ำพุ่งเยอะที่สุดในโลกใบนี้ก็คือผมเองผมนั้นสามารถปล่อยให้น้ำพุ่งได้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำพุ่งจากเลดแน็กหรือว่าน้ำพุ่งจากเครื่องกำเนิดพลังงานน้ำแล้วก็ปาระเบิดไปวู้ฮู้ไม่โดนใครเลย ถังแดงมาเรียบร้อยเอาชนะเลยฮัลโหลยังไม่ได้ปล่อย generator เลย extreme เลยเหรอจะไหวหรือเปล่านะด่านนี้เจอซอมบี้ตำรวจเลเวล16มีซอมบี้วิ่งเร็วมาโอเคขายน้ำก่อนเลยขายน้ำไม่ได้โอ้โหน้ำไม่พุ่งเลดแน็กนายทำให้เราผิดหวังแล้วเจอเข้ากับบอสไฟฟ้าบ้าบอน้ำพุ่งแล้วแล้วก็ไปเลยระเบิดของฉันตูมฮัลโหลจังหวะนี้ระเบิดไม่แม่นเลยว่าเอาแล้ว Grenadier ไปตบบ้านน้ำพุ่งครับผมน้ำพุ่งมาจากการฆ่าซอมบี้แล้วก็ปาระเบิดไป ไม่โดนใครเลยอ่ะคือ Grenadier มันแบบไปอยู่ด้านหน้า Grenadier มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว จังหวะนี้เลดแน็กก็ตบบ้านไปรัวๆครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วเครื่องกำเนิดพลังงานน้ำเฮ้ยจังหวะนี้เหมือนว่าจะชนะง่ายวะ Grenadier ตบบ้านฟรีๆเลยโอเคยื้อไว้คนจริงตีป้อมอีกนิดเดียวเรียบโอ้โห Grenadier มา คือพอแบบมีเครื่องกำเนิดพลังงานน้ำเนี่ย มันทำให้แบบเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยอะ เนี่ยน้ำมาอีกแล้ว Redneck ไป Farmer ไปแล้วไปเลยปืนกลของฉัน ถ้าแบบเนี้ยอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องเล่น combo ขายน้ำแล้วใช้เครื่องกำเนิดพลังงานน้ำดีกว่า mission 51 ฝนตก โอเค เจอรถเก่าๆ ซึ่งคลิกทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็เจอซอมบี้วิ่งมาอย่างรวดเร็ว ตีไปก่อนเลย Redneck ดีมาก โอเค ปล่อยถังมาระเบิดตู้มไปโอเคสวย เจอซอมบี้สายฮิวซะด้วยแล้วน้ำพุ่งมา ปล่อย Grenadier มาแล้ว แต่ว่าไม่กล้าปล่อยระเบิดปล่อยไปเถอะช่างแม่งมันโดนใครไหมไม่โดนใครเลยบ้าบอ มัวแต่กังวลว่าแบบมันจะปาระเบิดไปโดนข้างเดียวกัน ผมนี่มันช่างไม่เด็ดขาดเหลือเกินปาระเบิดไปอีกหนึ่งที คาร์ลอสไปเลย แล้วก็มานี่เผาไฟไปสวย ชนะแล้ว เอ้า hard จริงหรือเปล่าวะ โอเค map เปิดขยาย map มับ มับไม่เจออะไรเลยบ้าบอเหลือเกิน Nightmare 53 ลุยปาระเบิดไป โอเค โดนตัวด้านหลังแต่ว่าแบบไม่มีใครตายเลยเหรอ ฮัลโหล Grenadier ตายไปเรียบร้อยครับ Redneck ส่งมาเพิ่ม ไอ้ซอมบี้ตัวนี้มันจะ knockback ศัตรูไว้คาร์ลอสมา แล้วก็ถังไฟ ระเบิดตู้มโอเค สวย ตอนนี้ก็มี Farmer คอยจ่าย damage ให้อยู่ แต่ damage อาจจะไม่ค่อยแรง มาเลย เครื่องกำเนิดพลังงาน เฮ้ยจริง ๆ น่าจะเอาแบบเครื่องกำเนิดพลังงานเนี่ย ไว้หน้ารถ เออ มันจะได้แบบป้องกันไม่ให้ซอมบี้เนี่ยมาตีรถผม เออ น่าจะใช่ ใช่ใช่ใช่ปาระเบิดไป ตูม โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะวางเครื่องกำเนิดพลังงานเนี่ยไว้หน้ารถแล้วกัน แต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าซอมบี้มันจะตีเครื่องกำเนิดพลังงาน และเรียบร้อย100% Nightmare จริงหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเราจะเก่งเกินไปแล้ว Mission 22 normal ด่าน normal แบบนี้ไปเลย Redneck อย่ารีบจบบ้านมัน จะได้แบบมาลองว่าเครื่องกำเนิดพลังงานเนี่ย สามารถแบบช่วยป้องกันรถได้หรือเปล่า อดทนไว้ เอ้าโห ทะลุไปตีบ้านเลยเออจุดไฟเผาไปชนะแล้วชนะแล้วไปจบบ้านเขาเลย ด่านนี้มันง่ายเกินไป very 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 easy Mission 54 Extreme น่าจะเป็นด่านสุดท้ายในวันนี้แล้ว Toxic Oh my god เดี๋ยวนะกัน Toxic ก็มีแค่ตัวเนี้ย สภาพบรรยากาศนี่คือแบบเป็นพิษชัดเจนนั่นไง แค่ปล่อย Redneck มา Redneck ก็คือโดน damage อะโอ้โห ตึงของแท้ น้ำล่วงดีมาก Firefighter ไปก่อนเลย Firefighter เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เหมาะสมในการสู้ในด่านนี้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้หลุด ซอมบี้หลุด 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 โอเค ยังไงดีวะ Grenadier ไป คือยังไงก็ต้องโดนพิษอยู่แล้วอะเอาระเบิดไปเกณฑ์ ตูมโอ้ยน่าจะปล่อย Firefighter มาปล่อย Redneck ทำไมวะน้ำมา Firefighter ไปแล้วก็อันนี้มาเลยวางไว้ข้างบนคาร์ลอสตายไปแล้วคาร์ลอสแม่งโดนพิษตึงจัดจัด Firefighter ก็เอาไม่อยู่ไม่นะไม่นะไม่นะมันจะตีอะไรมันจะตีอะไรเหมือนว่ามันก็ตีโดนรถอยู่นะแล้วก็ตีอันนี้ด้วย เครื่องกำเนิดพลังงานสรุปว่าใช้กันไม่ได้หรอกยังไงมันก็จะตีรถอยู่แล้วน้ำมา Grenadier โอเคน้ำมาเพิ่มแล้วก็ไปเลย ต้องรอแบบยิงปืนกลนะปืนกลเท่านั้นที่จะทำให้ผมเนี่ยชนะได้มาเลยปืนกลโอเคไม่นะ <laughs> ปืนกลเอาไม่อยู่ ไม่ต่อให้จะมีน้ำมากมายแค่ไหนแต่ว่าผมก็ดันซอมบี้ฝั่งเขาไม่ขึ้นเลย โอ้โหโดนซอมบี้ตีขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม